สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีพระสถูปที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือพระสถูปในรูปลักษณ์ที่หลายท่านอาจจะคุ้นชินนะคะ ก็คือเป็นรูปลักษณ์ทรงดอกบัวตูมนะคะ สัญลักษณ์เหมือนดอกบัวตูมเลยนะคะ หรือว่าหลายท่านอาจจะรู้จักก็คือเป็นรูปลักษณ์พุ่มข้าวบิณฑ์ หรือว่าทรงทนาน นี่เป็นศิลปะถ้าบ้านเรานะคะจะเป็นศิลปะในยุคสุโขทัย เป็นสถาปัตยกรรมในยุคสุโขทัยที่เราจะเห็นบ่อยมากนะคะ ที่อยู่บนเจดีย์บนยอดเจดีย์นะคะ วัดมหาธาตุเมืองศรีสัชนาลัยนะคะ เมืองเอ่อที่สุโขทัย แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ก็เรียกว่าเอ่อเป็นการจำลองนะคะ รูปลักษณ์นี้นะคะมาไว้บนพระสถูปแก้วนะคะ นี่คือเป็นงานแก้วคริสตัลนะคะ เดี๋ยวจะ present ให้ดูนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเห็นงานแล้วเนี่ยมีความสวยจริงๆ เพราะว่าเขาก็จะมีกิมมิคในเรื่องของการกัดลายสลักลวดลายที่ยังคงมีความ กลิ่นอายของในรูปลักษณ์ของวัชระอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ สวยเลยนะคะ คืองานเกรดดีเลยค่ะ เป็นงานแก้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของวัชระไขว้เห็นไหมคะ นอกจากวัชระไขว้แล้วนะคะ ที่เป็นตรงฐานที่รองรับเหมือนฐานจักรวาลรองรับตัวพระสถูปนี้แล้ว ตรงด้านในนะคะ ถ้าเรามองจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คือจะมีการกัดลายลวดลาย ใช้เทคนิค การสลักลวดลายลงไปนะคะ ให้เรามองจากข้างนอกเนี่ยเห็นเป็นดอกบัวเห็นไหมคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นดอกบัวนี่คือเป็นกิมมิคที่แบบเก๋มากเก๋มากจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ สามารถบรรจุ ใส่พระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุได้ในขณะที่ตรงนี้มีความลึกอยู่ที่หกเซนแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้สองเซนนะคะ เราสามารถบรรจุพระพระธาตุนะคะ ใส่เข้าไปได้นี่เยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงยอดนะคะ ตรงยอดตรงนี้ก็ทำมาจากงานโลหะ งานทองแดงบริสุทธิ์ แล้วก็เคลือบด้วยทองนะคะ งานเกรดดีเลยค่ะ ใช้ได้มาก ใช้ได้เลยค่ะ สวยนะคะ ความสูงตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะนำรูปลักษณ์พระสถูปทรงดอกบัวตูมพุ่มข้าวบิณฑ์นี้นะคะนำไปถวายบูชาพระบรมธาตุพระบรมสารีริกธาตุนี่ก็ถือว่าเหมาะสมสวยงามเลยนะคะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ ราคาเดี๋ยวจะวางเอ่อเดี๋ยวจะ โพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ท่านใดสนใจก็แจ้งมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มารีวิวให้ทุกๆท่านได้เห็นรูปลักษณ์พระสถูปอีกรูปทรงหนึ่ง นี่ค่ะ พุ่มข้าวบิณฑ์หรือว่าทรงทนานในศิลปะยุค สุโขทัยค่ะ แต่ก็มีกลิ่นอายของวัชรยานร่วมไปด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ ติดตาม ดูคลิปจนจบขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมีสินค้าตัวไหนใหม่ๆก็จะมานะคะนำมา present นะคะให้ทุกท่านได้ ได้ชมค่ะขอบคุณค่ะ